รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข ตรวจเยี่ยมเสริมพลังการพัฒนาและยกระดับมาตรฐานอาหารริมบาทวิถี Street Food Good Health ถนนคนเดินเทศบาลตำบลแพรกษา ดร.สาธิต ปิตุเตชะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข และคณะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมเสริมพลังการพัฒนาและยกระดับมาตรฐานอาหารริมบาทวิถี Street Food Good Health และพบปะผู้ประกอบการร้านค้าบริเวณถนนคนเดินเทศบาลตำบลแพรกษา ซอยแพรกษา สิบสี่ ทางเข้านิคมอุตสาหกรรมบางปู ตำบลแพรกษา อำเภอเมืองสมุทรปราการ พร้อมเป็นประธานมอบป้ายอาหารสะอาดปลอดภัย ใส่ใจสุขภาพ Street Food Good Health ให้แก่ถนนคนเดินเทศบาลตำบลแพรกษา มอบป้ายอาหารสะอาดรสชาติอร่อย Clean Food Good Taste ให้แก่แผงลอยจำหน่ายอาหารที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานและมอบป้ายเมนูชูสุขภาพให้แก่ร้านค้าที่ผ่านการรับรอง โดยมีนายชาติชายอุทัยพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการกล่าวให้การต้อนรับ พร้อมด้วยดร.ยงยุทธสุวรรณบุตร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตสองสมุทรปราการกล่าวถึงความเป็นมาของถนนคนเดินเทศบาลตำบลแพรกษา และนายแพทย์พรณรงค์ศรีม่วง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการกล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงาน พร้อมด้วยแพทย์หญิงพรพิมล วิปุลากร อธิบดีกรมอนามัย นายแพทย์อภิชาติรอดสม สาธารณสุข นิเทศ เขตสุขภาพที่หก รองอธิบดีกรมอนามัย นายสมศักดิ์สิรินวรังสรรค์ผู้อำนวยการสำนักงานสุขาภิบาลอาหารและน้ำ นายแพทย์พินิจโลเสถียรกิจ ผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่หก นายมาชัยไพศาลธนสมบัติ ปลัดเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีตำบลแพรกษา ตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการ พนักงานเทศบาลตำบลแพรกษา แขกผู้มีเกียรติ และผู้ประกอบการร้านค้าถนนคนเดินเทศบาลตำบลแพรกษาเข้าร่วม โดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการร่วมกับสำนักงานเทศบาลตำบลแพรกษา สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองสมุทรปราการ และชมรมผู้จำหน่ายสินค้าถนนคนเดินเทศบาลตำบลแพรกษาได้ดำเนินการพัฒนายกระดับผู้ประกอบการที่จำหน่ายอาหารในบริเวณถนนคนเดินเทศบาลตำบลแพรกษาตามเกณฑ์มาตรฐาน Clean Food Good Taste และเกณฑ์มาตรฐานอาหารริมบาทวิถี Street Food Good Health มาอย่างต่อเนื่องโดยมีกิจกรรมดำเนินการที่สำคัญได้แก่การอบรมผู้ประกอบการค้าอาหารของเทศบาลตำบลแพรกษาการตรวจเฝ้าระวังความปลอดภัยด้านอาหารการตรวจยกระดับแผงจำนวนอาหารผ่านเกณฑ์มาตรฐานอาหารสะอาดรสชาติอร่อย Clean Food Good Taste และการดำเนินนโยบายไม่ใช้ภาชนะโฟมบรรจุอาหาร No Foam
ทางกรมอนามัยก็ได้มาขึ้นทะเบียนเป็นหนึ่งใน สตรีทฟู้ดที่ ได้รับมาตรฐานของกรมอนามัยหนึ่งในยี่สิบสี่นะครับถือว่ามาตรการทุกอย่างก็ มีความสมบูรณ์แบบแล้วก็มีคุณภาพนะครับคนที่จะเดินทางเข้ามาตลาดก็ มีการให้อสมมาวัดอุณหภูมินะครับแล้วก็มีการทำให้เจลล้างมือนะครับ เราจะเห็นสังเกตเห็นว่าคนที่เดินมาจับจ่ายใช้สอยส่วนใหญ่ก็ใส่หน้ากากอันนี้เป็นจุด จุดสำคัญที่เราจะต้องรณรงค์ให้กับพี่น้องประชาชนว่าถึงแม้ว่าสถานการณ์ในประเทศจะดีขึ้นแต่ว่าการป้องกันเนี่ยยังยังมีความจำเป็นอยู่ครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่ามาตรการของในส่วนของตลาดแพร่กษาก็ มีคุณภาพและเป็นไปตามมาตรการของของกระทรวงสาธารณสุขนะครับส่วน ส่วนคุณภาพอาหารแล้วก็วันนี้ที่เรามามอบป้าย Clean Food Good Taste นะครับก็เราร่วมมือกันนะครับระหว่างท้องถิ่นตัวท่านสสเองทางกรมอนามัยเองก็ได้มีศูนย์อนามัยมานะครับขับเคลื่อนในแง่ของความสะอาดเรื่องขยะนะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญ คือ ในในยุค New Normal เนี่ยนะครับเรื่องสุขลักษณะความสะอาดเป็นเรื่องที่ต้องต้องเดินหน้านะครับในทุกเรื่อง เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้เนี่ยนะครับเราก็ต้องให้ประชาชนพี่น้องประชาชนได้ตระหนักทั้งเรื่องมาตรการในการป้องกันแล้วก็ให้ทุกคนมีสุขลักษณะที่มีความสะอาดนะครับติดไปทั้งมาตลาดกลับไปบ้านทำทุกที่ให้มีความสะอาดด้วยอันนี้ก็ถือว่าถือว่า ตลาดแพรกษาก็ทำได้ดีครับแล้วก็เป็นไปตามมาตรการ
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน